สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเลนุค่ะอ่าเรื่อชั้นแบบอ่ะถอองี้เลยนะเธอนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งนู้นนะโน้ทถ่ายหมดเลยนะอ๋อแล้วเรื่เอน้องแฟนเป็นเองน้องเดมไปรับหรอไอเดมมันไปแล้วอ่ะเดมเดมนี่นี่โทรศัพท์ใครอยู่ในเป๋าเนี่ยของโซนโอ้ยมึง จัภาพหน่อยจัภาพเขาบอกนะอะถ่ายพี่นิวหน่อยถ่ายพี่นิวถ่ายไปนู่นนะโอเคอยู่โอ้โหดูท่ามันถ่ายแล้วมันเมือดจีบม้งนี่ยือินทุงเอ็ดนงเอ็ดว่าเข้าไปถ่ายกับข้าวแลยวแะลาของแล้วนะคะบรรยายไปดิบรรยายได้ดิเรื้อนๆยายด้วย เหเราพี yeah, yeah. ่จะย้ายแหะมืดป่ามืดเปิดไปได้อนี่ยปไฟตรงนั้นอ่ะมีไนนี่ข้นมายายมาห้ามเลยเนี่ยไม่้อบอกว่าีัหลักด้วันนห้นไปลนมาหลักเ้งนี่แอ่าไปเลยขนาดไปเลยเดี๋ยวสายเ้นหนาวโอ้โหนี่มันมีอะไรแล้วเนี่ยหนาวหมดแล้วครับหมดแล้ว จำาไปนู่นไฮ้ถองขยะทำไมมันอยู่หน้าบ้านไม่ใช่เป็่น้าท่วมทายกันบ้านไมน้ำท่วม หมดหมดมีแต่แ้งไมหมดเป็นการตรนั้นแหละครับเป็นการที่โลกลาหนาวตรงนี้เป็นนนี้เป็นเาได้ไ้เป็นได้ไม่ได้หมดเด็ดคได้ทำสบายทำสบายรอมาราะมนไม่มีปัญหานี่โอเคแล้วนี่ไ้พิทักไครพีทักใครอย่างเดียวไม่ได้ต้อพิทักภรรยาด้ว แม่เอาเป็นเงินเข้าบัญชีได้ไหมเพราะว่าดีเลนกดไปห้าร้อยมนี่ื้อผลไม้ไปอีกได้ไหมเดยเอาได้ไม่ได้เอาไตอะไรก็ได้เอาปอยโซนาหมเก่าแไหนอีกผิดไงโทรศัพ์น้แต่ก่อนไงนะเห็น mm. ภูเขาแล้วโอ้โหตาเนี่ยมันไม่มีความเขียวขจีเลยภูเขาไม่จัเงินใชโลกตอนนี้ม่แกจนไปดูให้ดูไม่ได้อ่านเลยม่ีเปลี่ยนเวสนเล แต่ก็เปลนเยมีมมาวมอยเ้เลยนะให้มาเก็บมั่งงรงหมดแล้วอะไรนเพรความชุชื้นไมเสร็จอะไรเกิดอะไรรู้มถ้าเกฝันทาอยู่ที่โซนไหนก็ให้โหายรูปอยู่มาไใชกลงดพมีลมฝนมาแล้วก็รเมก็อากาศร้อนทังโลดแล้วร้อนงเป็นงเนี่ยเาว่าคนกเทขาเี่ยวบนเขานี่องบกว่าทำไมได้มาที่สมบง หายใจบริสุทธิ์นั่นแหละถามว่าถ้าไม่มีคนดูแลไว้อะมันก็จะขึ้นไปบูเรืังบอกอ้ขึ้นบนูเรือเจเจ็ดายตามั่งงตาต้องตาย่ไหลาทดสอบยังไลวนาได้ไหมทำเป็่เจ็ดเอ็มา้เหมือนไงนเงินไรสดจริงอะไรสดอยู่อะไรสดอยู่ถ่ายยางถ่ายยากเอามา โซนอะโทรศัพท์โซนไปถ่ายรูปตาติดไวติดไว้ติดไ้แล้วก็ไปทำไปทำที่เ <nie> ป <bunları> ็นอะไรแต่พวกอแบบน้อะไรอะอ่าไม่มาหรอฮะ เ่ไปกันนะค่ะลูกๆหล,ลานหลนตัวใหญ่ๆบิกบ๊กๆตัวใหญ่ๆบิ๊กๆไหนหลานชายฉันอเอาไปดูหลานชายหน่อยรีวิวหลานชายหน่อยเวรีวิวหลานชายหน่อนะ <c oughs> นี่พี่สบายพี่สบายแล้วนี่ คุณอาคุณอารูปหล่อของชอนรีวิวหลานทายเห่อยหมอขออนุญาตหน่อยนะผม,มผมไม่ชอบครับโอเคนะไ,ไปก่อนนะคะ่ะ